ของพี่วิทย์นะครับวันนี้มา15ตัว เหลือที่เห็นนี่นะครับเหลือ5ตัวครับ ราคาร้องตัวละเท่าไหร่พี่
ตัวละ25,700
25,700นะครับราคาร้องครับแต่ก็สวยนะครับสวยๆครับ 1.20 เมตรครับ ส่วนสูงประมาณ1.20 เมตรนะครับ5ตัวนะครับ5ตัวยกนะครับ 25,700 ต่อตัวครับ วัวสวยต้องวัวพิวิทย์นะครับ บอกเลยครับนี่ครับสวยๆครับ เหลืออยู่5ครับ ดูนะครับยังเหลือนะครับวันนี้ยังมาได้นะครับ พี่วิทย์เขาจะมาทุกเช้าวันอาทิตย์ครับมาวันนี้เลยครับ ครับวันนี้มา15ขายไป10แล้ว โอ้โหโอ้โหขอดูราคาที่ขายแล้วหน่อยครับ อย่างตัวเนี้ย
ตัวละ9,000 กว่า
หมดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่6,000 กว่ามี6,000มีอยู่7ตัว
อ๋อตัวนี้29,000กว่า
ครับ9,700
ประมาณ 9,700 เกือบ 30,000 แล้วครับ1.20 เมตรครับตัวนี้นะครับได้สวยครับรอครับอย่างตัวดำแล้วพี่
ตัวละ 6,000ครับที่ขาย
ตัวดำนี่ 26,000 เนาะ
ครับตัว26มีอยู่7ตัว
แล้วตัวนี้แล้วพี่
นั่นแหละ9,000 กว่าครับมี3ตัว
อ๋อ
9,000 กว่า9ตัว9,000 3ตัว
แบบนี้ 29,000 กว่านะครับที่เห็นอยู่นะครับตัวนุ่งๆนี่นะครับ2ตัวนี่นะครับแบบนี้
ได้
6,000 กว่าเนาะ
ครับ 6,000 ตัว6,000พอดี
26,000 กว่า 26,000 พอดีมีอยู่7ตัว
ครับ ครับครับใช่ครับ
ครับผม 29,000 กว่ามีอยู่3ตัว
ครับครับนั่น
อ๋อได้ครับ
<coughs> มันออกน้อยๆตัวเหลืองตรงไหนไม่รู้ ชุดมันนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวไล่ดูนะครับแบบนี้ 26,000 นะครับ 26,000 นะครับ สูง 1.15 เมตรครับ สูง 1.15 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ของพี่วิทย์ครับผมวันนี้มา15ขายไปแล้ว10ชุดนี้ครับสวยๆครับ ที่เหลือก็สวยดีนะครับ ที่เหลือก็สวยครับผม ยังมาได้นะครับ
ครับได้ 29,000ตัว
คอกนี้ของพี่โชคจำลองครับ
ก็ลงไป 9 9 89,000ไป
อยู่คีรีมาศหรือไหนพี่
ครับ
คีรีมาศหรือละหน่อยนะ
ร้านหอยครับร้านหอย
มาจาก
อันนั้น
บ้านลานหอยสุโขทัยนะครับกี่ตัวครับพี่
มีหล่อตัวหนึ่ง
ชุดนี้กี่ตัว
ชุดนี้5 ตัว
5ตัวราคาครับ
ราคา29,500
29,500 ราคาร้องนะครับโอ้โหสูง1.30 เมตรเลยพี่น้อง เล่ด้วยไหมพี่
เล่ด้วยครับ
รวมชาโลเล่ด้วยนะครับ5ตัวนะครับ
ครับ
1 2 3นี่เนาะ
ครับ เนี่ยครับ
4 ตัว4ตัวขาวนี่นะ
ครับ
และ5ตัวนี้
ตัวนี้ด้วยครับตัวนี้หล่อ
ตัวนี้รอ นี่ครับ
ตัวนี้อนาคตพ่องัว
อนาคตพ่อวัวสีดำครับสวยครับ นี่นะครับดูนะครับ5ตัว 29,500 ราคาร้อง ถ้าตัวเดียวแล้วพี่
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวดีอายุดีนะ
ตัวเดียวตัวนี้
อายุก็แก่งัวตัวนี้ไม่ต้องกลัวมัน
ลดให้มาเหลือ 500เหลือ 8,500
หน้าก็รอ
อ๋อถ้าตัวเดียวตัวนี้ขาย 28,500 นะครับนี่แล้วพวกโตๆก็ประมาณ
9,000
9,000 นะครับนี่ครับ
หาตัดดีด้วย
ดูนะครับดูนะครับมีอยู่2ชุด แล้วคู่นึงอีกคู่นึงเป็นคู่กันใช่ไหม
กา กาชุด
คู่นี้
ป้ากา
47,000ครับ
47,000นะครับนี่นะครับ
เป็นรอยเดียวกันหมดอย่างป้าเลย
สีแดง
23,500 หนึ่งตัว
สีแดงคู่เหมือนกันเลยครับ
คู่นี้นะครับ นี่นะครับ 47,000 ราคาร้องครับของพี่จำลอง
ครับครับ ผมไปส่งให้ผมเนี่ย
นี่ สีแดง
ได้ได้ครับได้ได้เป็นไร
แบบนี้ 29,500นะครับราคาร้องยกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ ตัวนี้ครับ 23,500ครับร้องคู่กันนะครับ สังเกตนะครับตัวที่1ครับแดง1นี่นะครับ แล้วก็แดง2นี่ครับ ของพี่จำลองนะครับมีคนมาต่อกันบ้างแล้วล่ะครับวันนี้ ของสวยครับของสวยหนังดีครับผม สวยจริงๆครับชุดนี้ วัวตัวเมียคู่แม่ลูกครับ
ลูกแรกกันนะโอ๊ต
ข้อของพี่โหน่งครับเดี๋ยวพาให้พี่โหน่งพาดูราคานะครับ
ราคาเท่าไหร่สนุก 55,000ครับ ราคารองครับ
ฟังราคาแล้ว55,000เดี๋ยวเราไปดูว่าคู่ไหนลูกตัวเมียเนาะพี่เนาะ
ลูกตัวเมียครับคู่นี้ครับโอ้
คู่นี้นะครับ55,000ราคาร้องนะครับลูกตัวเมียครับ
เป็นงัวลูกแรกอะ
ลูกตัวแรกลูกตัวเมียด้วย
ไป
ลำตัวยาวดีครับ อ้าวแล้วตัวนี้แล้วพี่ นี่นางเหรอ
ตัวนั้นขาไม่ดีกู
อ๋อ แล้วก็แม่เล่ ลูกตัวผู้ครับเท่าไหร่พี่แบบนี้
ลองไป45ครับโอ้
45,000นะครับร้องอยู่นะครับ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวที่เท่าไหร่
ไม่ลูกสองลูกสามอะไรเนี่ยครับ
ลูกตัวที่2 ที่3ประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้ท้อง
ลูกตัวผู้ตัวนี้รับประกันไหมท้องอะ
รับประกันครับ
เล่หัวโล้นท้องแน่นอน
ครับผม
เท่าไหร่ครับพี่
ลองไป31นะครับโอ้
31,000ราคาร้องอยู่นะครับ ตัวนี้รับประกันท้องครับ ตัวนี้แม่ลูก
ไม่ลูก57,000
57,000ครับลูกตัวผู้ตัวเมียพี่
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับ57,000นะครับดูครับ
ไป ไหน ไปลูกไปไป
เอาไล่มาอีกครับตัวไหนไล่มาอีกครับ นี่ 45,000ร้องนะครับ
ไปลูก
ย้อนกลับมาให้ดูแล้ว
ไปหน้าไปหน้า แม่ไม่นู่นแล้ว คู่นี้ก็แม่แล้ว
นี่
7,500ครับ
แม่ลูกกันใช่ไหมเนี่ย
57,500
57,500ครับลูกหัวโล้นครับตัวเมีย
อะไรแม่นี้ด้วยครับเนี่ยราคา
แม่นี้ก็ราคาเดียวกันแม่นี้นะครับ ลูกตัวไหนพี่
ลูกตัวนู้นนะตัวขาวนู่นนะ
ลูกตัวนี้ ตัวขาวสะดือดีเนาะ
อ๋อนี่ขายแล้ว
นี่นะครับ ขาวนี้นะครับ เป็นลูกของ
แม่นี้แม่หงเนี่ย
แม่นี้นะ
ครับครับแม่หงครับ
57,500แล้วครับราคาร้องอยู่นะครับ <coughs> แล้วตัวแดงนี่นะพี่ตัวนางแดงเนี่ย
ตัวนางแดงลูกตัวนั้นนี่ครับนะ
อ๋อตัวหัวโล้นนี่เนี่ย57,500นะครับนี่ลูกนี่แม่นะครับลูกกับแม่นะครับ
ตัวนี้ลูกแรกเลยนะโป
ลูกตัวแรกครับตัวไหนลูกแรกพี่
ฮะ
ตัวไหนลูกแรกตัวนี้
เนี่ยตัวเหลืองเนี่ยครับ
อ๋อตัวนี้ลูกตัวแรกครับ นี่นะครับตัวนี้ลูกตัวแรกครับ โอ้ ตีนไวด้วย ไปดูที่ขายแล้วพี่
ครับ เดี๋ยวแป๊บขยายลองดูก่อนชอบไปไหนครับข้างนี้ยังทั้งนั้น
นี่เป็นอะไรพี่
นี่ไข่
แม่ลูกเหรอ
นี่3ตัวครับนางแล้วก็ นี่3ตัวไปเมืองเก่าครับ
หนึ่ง
เนี่ย
สองนะ
นี่แหละ1 2 3ตัวเนี่ย
สามตัวนี้ด้วยตัวนี้
ครับคุณนางทอง
ไม่มีลูกใช่ไหม
ครับนางทองครับ
ตัวนี้นางท้องเท่าไหร่พี่ขายไป
ขายไป 63,000ครับ 62,000 3ตัวครับ
สามตัว62,000ตีตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้32,000คู่นี้30,000
32,000นะครับ แบบนี้15,000นี่
ตัวละ15,000 เมตร10
แบบนี้ 15,000เมตร 10แน่นอน15,000นะครับ เมตร 10นะครับตัวนี้เมตร 30ครับ32,000ครับท้อง
ครับ
รับประกันท้องแน่
ครับ
โอ้สวยว่ะ
ออกเสร็จแล้วได้นี่มันส่งแม่ สามแม่เดี๋ยวจุงตัวนู้นมาแหมโอ้
เดี๋ยวจุงมาอีกเอาขายแล้วนะครับนี่
ขายแล้วครับไปของไหลครับของไหลของร้านครับ
ไปคลองลาน รอเดี๋ยวนะครับรอเดี๋ยวนะครับแบบนี้62,000ครับ คู่นี้30,000นะครับย้ำอีกทีนะครับนี่ตัวนี้32,000ครับท้อง ขายแล้วนะครับราคาขายแล้วครับ
ปิดเลยอีกลุงแค่นี้แหละครับลูกมันอยู่นี่แล้ว
แม่ลูก3คู่
ครับ3คู่ครับ
ทีเดียวเลยใช่ไหมพี่
ครับที่เดียวครับของร้าน
คู่ละเท่าไหร่พี่
มัน172,000ครับ ลูกตัวผู้2ตัวลูกตัวแม่ตัว
172,000 หาร3เอานะครับนี่แม่ลูกครับลูกตัวเมียครับ ลูกตัวผู้มี2คู่นะครับ
ลูกโต
172,000 บาทครับโอ้ลูกโตนะ
ครับพร้อมสูง
พร้อมส่งด้วย
ครับราคาพร้อมสูงเลยครับ
นี่นะครับเขามาซื้อเองแล้วใช่ไหม
ครับเขามาซื้อเองครับ
นี่นะครับ 3คู่ครับ3คู่แม่ลูกครับ172,000
เพราะว่า
บาทลูกตัวเมียลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ครับ
หัวลูกแรกเลย
ลูกแรกทั้งนั้นรับประกันได้พี่โหน่งนะครับ
ครับ คอเขียวสีเขียวหกทั้งนั้น
พี่โหน่งเขารับประกันให้ได้นะครับแม่สดๆครับแม่สดจริงๆครับ ลูกตัวผู้ครับ172,000ย้ำกันอีกทีนะครับ3คู่ <laughs> แล้วนี่หัวเมตรเท่าไหร่พี่
หัวแม่ของ สาวยังไม่ได้ขายนะครับ
ลองเท่าไหร่ครับ
ลองตัว7,500โก
17,500
ครับ
วัวไม่ได้แพงแต่มันเล็กลงราคาเดิมแต่เล็กลงนะ
เล็กลง
นี่แบบนี้ร้องนะครับ17,500วัวนางสาวแล้วไม่ได้ให้ลุงหนึ่งเหรอ
หนึ่งกะติมันไม่มีที่ดื้อ
ตีว่า มันไม่มีสะดือครับจริงๆครับ เป็นไทยเลยนะครับ17,500ราคาร้องอยู่นะครับกี่ตัวพี่3 4 8ตัวครับ
8ครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้ขายนะครับตัวเมียครับ17,500ราคาร้องครับ สะดือไม่มี
ตัวนี้
เรียบร้อยนะครับสนใจก็มาดูได้ครับคอกพี่โหน่งครับชุดนี้ตัวเมีย มาดูวัวเข้าขุนอีกหนึ่งชุดนะครับของพี่เกตครับ แบบนี้เป็นของพี่เกตนะครับขายไปแล้วราคา 33,500 บาทครับ ไปเข้าขุนที่จังหวัดนครปฐมนะครับ แบบนี้เป็นบาร์มันนะครับบาร์มันลูกผสมครับ เข้าขุนที่จังหวัดนครปฐมนะครับ 33,500 บาทครับแบบนี้ ยกกันไปเลยครับ นี่นะครับ ส่วนสูงประมาณเมตร 25ครับเมตร 25ถึงเมตร 30นะครับ เฮ้ยใจเย็น แบบนี้เคี่ยวอะไรพี่โหนง พัดฟันยังเนี่ยยังนะ
พัดมั่งไม่พัดมั่งนะโกเขี้ยวสองมั่งยังมั่ง
อ๋อ ครับ ฟันแท้สองซี่แล้ว
ส่วนมาก ส่วนมากจะยังไม่ค่อยขายครับ
นี่แต่หน้ามันให้นะครับอายุได้ครับ นี่ครับ ยังไม่ผัดฟันดีนะครับ 33,500 บาทครับของพี่เกต
ได้ไงว่านะลุง
เดี๋ยวไล่วนไปไล่วนไปให้ดูกัน นี่ครับ คัดได้ราคาตรงกันก็ซื้อขายกันได้ครับ เรื่องคัดเรื่องแยกเขาไม่หวงนะครับ แต่คุยราคาให้ตรงกันครับนี่ครับ ราคาของเขาคือ 33,500 บาทครับ ไปเข้าขุนที่ จังหวัดนครปฐมครับ <coughs> เอาดูเอาครับ สูงประมาณเมตร 25ถึงเมตร 30นะครับ ชมครับพี่น้องชมครับ แบบนี้เข้าขุนสบายเลยครับ อ้วนเร็วครับไม่ต้องกลัว นี่แบบนี้หน้าแก่ครับ เอาค่อยๆดูนะครับนี่ ดูครับสเปคขนาดไหน ภูมิใจนำเสนอจริงครับชุดนี้ครับ สั่งได้นะครับนี่ ของพี่เกตครับชุดนี้พี่เกต จัดไว้ให้อย่างสวยเลยครับ นี่ครับ จัดชุดใหญ่ครับพี่เกตครับวันนี้ 33,500 ครับเรียบร้อยครับผมไปขุนนครปฐมแล้วครับชุดนี้ ของนี้ของพี่โจนะครับ 27,500 คือราคาของเขานะครับชุดนี้ นี่นะครับ 27,500 นะครับ
เอาคนจำมั่มอะไรนั่นมัน
ดูตัวอย่าง 27,500 นะครับพี่น้อง ของพี่โจขายแล้วครับ พี่โจขายไปไหนพี่
ขายไป เลี้ยงบอสตากเลยครับ
อ๋อไปเลี้ยงไร่ทุ่งครับ
ที่ตาก
ไปเลี้ยงไร่ทุ่งนะครับในจังหวัดตากของเรานี่เอง 27,500 บาทครับราคาขายแล้วกี่ตัวครับพี่
10 ตัว
10 ตัวชุดนี้10 ตัวนะครับ10 ตัว 275,000 ครับผมชุดนี้ ไปดูอีกครับพี่โจ
แล้วชุดนี้ครับ ชุดนี้12 ตัว
อึ๊บ อึ๊บ12 ตัวเท่าไหร่พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับ
12 ตัวตัวละ31,000ครับขุนที่จังหวัดตากเหมือนกันครับ
31,000 ไปขุนใช่ไหม
ครับขุนครับ
31,000นะครับไปขุนที่จังหวัดตากครับ
สวย
เดี๋ยวลูกพี่เขาไล่ให้ดูมากี่ตัวพี่วันนี้
วันนี้มา177 ตัวครับ
ขายไปแล้วเท่าไหร่
122 ตัวครับ
177ขายไปแล้ว122ครับผมนี่วันนี้เลหลังนะครับใครจะมาดู
ครับ ยังเหลือ
นะครับยังมีนะครับ50 กว่าตัวครับ
ครับสวยทุกตัวเลย
คัดให้ราคาพิเศษเลยครับแบบนี้31,000ขายแล้วนะครับ
ชุด33 ตัวคัดเอา12 ตัวครับ
33 ตัวคัดได้12 ตัวนี่ครับเป็นราคา31,000นะครับ
ก็เขาเลี้ยงเท่านั้น
<laughs> นี่นะครับของพี่โจขายแล้ว31,000ไปดูครับพี่ดูชุดที่เขาคัดเมื่อกี้เนี่ย มีคนมาดูพอดี
นี่ครับชุดนี้ยังครับเนี่ยชุดที่คัด เหลือที่ เหลือ
นี่นะครับนี่ยังไม่ได้ขายนะครับ
ลอง31,500นะครับ
ชุดนี้ร้อง31,500ครับของพี่โจครับ ดูราคาวัว 31,500นะครับดูราคาเขาร้องครับนี่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ด้วย
ครับต่อรองได้ครับ
พี่ลองไลฟ์วน
อะไร
วนดูสิ ดูสิหน้าตาเป็นยังไงวัว31,500เนี่ยราคาร้องอยู่นะ
ร้องครับ
ไม่ใช่ขายเลยนะ อายุไม่ต้องพูดถึงครับนี่
สเปค
ดูครับ
ถามเนี่ยพูดไปลงยูทูบก็อ่านนั่นเอง
เรียบร้อยนะครับนี่ครับ31,500ครับ ราคาร้องอยู่ของพี่โจคัดได้แยกได้
เลี้ยงวัวต้องเลี้ยง
ส่วนสูงประมาณ1.30 เมตรนะครับแบบนี้ครับ
30,000 กว่ากำลัง
ชุดนี้ 28,500 มี16
มา ดู
ตัว
ไปเขาเปิดประตูเลยพี่ ดูราคา28,500ราคาร้อง
ครับที่ยังไม่ได้ขาย
7 8
ยังไม่ได้ขายนะครับชุดนี้
อะไรเงี้ยเราต้องบอก
1.30 เมตรโดยประมาณนะครับส่วนสูงประมาณ1.30 เมตรนะครับ
ไป
เมตร30ลูกพี่ ที่ลูกพี่ขายเมตร30
28,500ราคาร้องนะครับชุดนี้16 ตัวครับ
สีตัวก็เป็นเงิน104,000 คู่ละ57,000 104,000 สี่ตัวราคาที่ตั้ง เราเลือกเอาสีตัวโตนี่
โอ้เลือกได้
เชียร์
เลือกได้ครับ
เลือกได้ใช่ไหม
เลือกได้ไง
เลือกได้ครับ
อ๋อ
คัดได้ครับ
เดี๋ยว
นี่
คัดได้
หมอจะเอาสีตัวลองให้คัดดู
ชุดนี้ 16ตัวพี่จะเอา4ตัว
จะให้คัด
นี่คนซื้อจะเอา4ตัว
จะให้คัดตัวโตที่สุดไง
เขาตาม YouTube มาเนี่ย
อ๋อโห
บอกก็เมียปลอกขายหมดเลยเวลานี้เมียเย็บผ้าไม่ไหวต้องกลับมาซื้องัวเลี้ยง <laughs> เมียปลอกงัวขายงัวหมด
ผลทองห้วยยังในสายนี้นะ
ตอนแรกมีงัว
ไปทางกระต่ายเนี่ย
โอ้โหเขาให้เลือกขนาดนี้
ครับคัดได้เลยครับ
เอาเลือกเอาครับพี่ 28,500เลือกเอาเลย
104,000ที่เขาตั้งสมมติว่าเราต้องการสีตัวนี่เงิน 104,000นี่
ไม่สวยแต่ว่าอายุดี ถึงก็พอสวยจริงจัง
เราก็คุยกันเอา
ความสวยไม่ต้องพูดถึงแต่เอาอายุไว้ก่อนเนี่ยยังไงมันก็ไปโตอยู่ดี
ครับอย่างนี้ต้อง
เอานี่นะครับคัดเอาได้เลย ตัวเดียวก็ขายไหม
สนใจมาดูได้วันจันทร์ตอนบ่ายกับ
ดูได้ถึงพรุ่งนี้นะครับนี่ของพี่โจ
เอาเนี่ยเอาไอ้ใหม่นี่ตัวนึงละ
พี่โจจะเลหลังละ
แล้วลองเล็งดู
ที่เลงคือเอาตัวนี้นะ
ไอ้ใหม่นี่ตัวนึงละที่ดูนะที่บอยหมอนะแล้ว
ครับครับเอาเลือกเอาครับ
ไลดู
พี่แหลก็มาช่วยด้วยนะครับนี่
มาช่วยดูเพราะคุณ
50 กว่าตัวครับพี่โจจะขายได้เปล่าวันนี้
ไหนคอดำ
นี่ครับ
ไอ้นู่นนะโจโจลองไปตีมาดู
พอดีลูกค้ามาดูพอดีครับจะเอา4ตัวครับ
มันดังเก่าน่ะน่ะตัดดังออก
คัดได้สบายเลย ฝากติดตามด้วยครับของพี่โจครับ50 กว่าครับวันนี้เหลือ ขายได้ถึงวันจันทร์นะจ๊ะ
โจโจลองตีตัว
คอกนี้ขายแล้วนะครับ20 ตัวครับ 33,500 พี่โจนะครับของพี่โจ ไม่ได้ไปขุนนะครับไปไล่ทุ่ง
เสมอครับ หัว33ตัวครับเอา20ตัวครับ
จากชุด33ตัวคัดเอา20ตัวครับ ไปไล่ทุ่งนะครับ เมตร 30ครับประมาณนะครับโดยประมาณนะครับเมตร 30นะครับ
ขอเข้าใจเลือกด้วยนะขายาว
ขายาวเนาะเอาไปไล่ทุ่งนะครับนี่จังหวัดตากครับ ไปไล่ทุ่งในจังหวัดตากของเราเนี่ยนะครับไม่ได้ไปขุนนะครับ พี่โจบอกแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้ไปขุนชุดนี้
ๆปล่อย
นี่ ไปขายอีกทีก็40,000 กว่าแล้วครับ
7 เดือนแหละ
นะ
ประมาณ7 เดือนครับเลี้ยงอย่างเงี้ย
ใช่ครับนี่ 33,500เนาะ
อ่ะครับ
สูงเมตร 30ครับไปไล่ทุ่งอีกครับ เดี๋ยวไล่ออกมาดูนะครับ อ๋อ สูงเมตร 30นะครับ 33,500ของพี่โจ โอ้ยังมันยังไม่เดินไปวะพี่
เอกลงช่วยเดินจิ้มให้โกตักให้ไล่ไล่
ค่อยๆไป วนไป เดี๋ยวค่อยๆไล่นะครับ ดูทีละตัวดูเป็นรายตัวไป
โอเค ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
ไปน้องน้อยไป
คุณเสร็จจริงเลยเนาะคุณจริงๆครับ
สมก็ไปไล่ทุ่งเลย
<laughs> นี่นะครับ20ตัวครับ 6-7 เดือนไปตามซื้อเขาได้เลยครับแบบนี้
ซื้อได้เลยเนี่ย
นี่ ไม่มีหูยาวไม่มีตัวอ่อนครับ
แต่ว่า
สเปคดี
ฟ้าโปพิมพ์นิยมเลยเนี่ย
ขายาวครับ 33,500 จ้า20ตัวเรียบร้อยครับผม ข้อของทีมงานม่วงครับ อยู่ตรงนี้ ของนี้จะหนักไปทางชาโลเล่เนาะ
46,500 ชาวเล่กับวากิวแบงกัส
วากิวแบงกัสนี่ครับ12ตัวราคาร้องเท่าไหร่พี่อาร์ต
46,500
46,500 ครับร้องอยู่นะครับยังไม่ได้ขายนะครับ ท่านใดที่ชอบขุนชาโลเล่นะ ดูครับ โตๆเลยครับ เบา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  ไล่ดูนะครับ 46,500 ราคาร้องครับ12ตัว ร้องยกนะร้องยกถ้าแยกก็ว่ากันราคาอีกทีนึง
วัดดูถั่วเฉลี่ยความสูง
ดูครับชาโลเล่ผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปหามัน ไว้ใจไม่ค่อยได้ชาโลเล่เนี่ย ดูมันมองหน้าเนี่ย <laughs> แข้งขาใหญ่ๆนะครับมาดูได้เลย ตัวโตเยอะแยะ 46,500 ครับ นี่ตัวปาดเปรียวก็มีนี่แข้งขาใหญ่จริงๆวันนี้ชาโลเล่ขายยากสักหน่อยไม่ค่อยมีคนดูเนาะแต่ว่า หัวเยอะนี่ชาโลเล่ นี่โอ้โหหัวโล้น เอาดูเอาครับ ดูครับโอ้โห ราคานี้ครับต่อได้ด้วย
โอ้ต่อได้อีกวาสองวา
ต่อได้อีก2วาครับ12ตัวชุดนี้ตัวละ 46,500 ราคาร้องต่อได้
ช่างกิโลก็ได้นะ
ช่างก็ได้ช่างโลเท่าไหร่
120
ช่าง120นะครับ กวนไปอีกทีนึง ดูเอา ที่ของทีมงานม่วงนะครับ12ตัว 46,500 ราคาร้องครับผม พบวัวชาโลเล่1ตัวครับตัวนี้ขายไปเป็นพ่อวัวนะครับ ตัวนี้ขายไปเป็นพ่อวัวลำตัวยาวดีครับ นี่ครับแข้งขาใหญ่ครับไม่ต้องกลัวราคาของเขาคือ 46,000 บาทนะครับราคาขายแล้วครับ 46,000 บาท เขี้ยวอะไรอาร์ต เขี้ยวอะไร ไม่ได้ดูฟันดูอะไรเลยนะครับแต่ดูทรงเป็นพ่อวัวครับ นี่ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ชาโลเล่ครับ ดูเถอะครับดูเขายืนเถอะครับ นี่ขายไปเป็นพ่อวัวนะครับ ดูยืนสวยๆครับ 46,000 ครับ แข้งขาใหญ่ครับล่ำครับ ล่ำบึกครับตัวนี้ มาถึงตัวเมียครับของอนวยนะครับคอกนี้ของอนวยเอามาลงไว้นะครับคู่นี้เป็นคู่แม่ลูกก่อนเลยนะครับ 34,000 บาทครับ ราคาร้องอยู่นะครับ 34,000 บาทครับ ให้ลูกเป็นตัวผู้ครับ นะครับแม่ตัวเมียลูกตัวผู้นะครับ แล้วก็มีวัวโครงตัวเมีย8ตัวครับ เดี๋ยวนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เป็นตัวเมียนะครับ8ตัวราคาร้อง 16,500 นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับนี่ครับ นะครับ ไปเข้าขุนนะครับเข้าขุนได้นะครับ 16,500 ครับ แบบนี้นะครับวัวแม่นะครับไม่ใช่วัวนางนะครับ ชุดนี้มี8ตัวครับ แบบนี้มี8ตัวครับ 16,500 รวมถึงตัวขาวนี้ด้วยนะครับ ของอนวยนะครับ แล้วแม่ลูกอีกหนึ่งคู่เราไม่รู้แม่ตัวไหนเนาะ นี่นะครับ 16,500 นะครับนี่เป็น วัวตัวเมียครับ วัวโครงครับสำหรับเข้าขุนครับ8ตัวนะครับชุดนี้มี8ตัวครับ แบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับ 16,500 ครับแบบนี้ครับ8ตัว วัวนางนี่ไม่ใช่นะครับ สนใจติดต่อนะครับติดต่อได้โทรหาเขาเลยครับ โทรหาอนวยได้นะครับนี่ แม่ลูกคู่นี้น่ารักจริงครับ 34,000 ครับราคาร้องครับผม ข้อของอบต.เชิดอีกหนึ่งคอกนะครับชุดนี้ครับไปลุงออดฟาร์มขายแล้วนะครับ ทั้งหมดในนี้มี27ตัวครับราคาเฉลี่ย ตัวละ 54,000 บาทครับ ดูวัวราคา 54,000 นะครับ อายุไม่ต้องพูดถึงอีกแล้วนี่ครับ ตัวได้สีได้ครับ สูงมากครับ ดูตัวเตี้ยนี่ก่อนเมตร 35นะครับ นี่ก็โอ้โห เมตร 45ครับ ดูครับนอนกองโตจริงๆครับนี่ครับ 54,000 บาทครับ สวยนะครับเป็นพ่อวัวได้หลายตัวเลยพี่น้องนี่ โตจริงๆหนังด้วยครับหนังดีด้วยครับ นี่ดูหนังครับ ดูหนังดูผิวครับสวยจริงๆครับ โอ้โหบั้นท้าย ดูนะครับชุดนี้ไปลุงออดฟาร์มครับ อบต.เชิดนะครับเป็นคนขายครับข้อนี้ของอบต.เชิดครับอบต.เชิดเป็นคนขายให้ลุงออดนะครับ ในนี้ด้วยครับ 54,000 บาทครับผม สวยจริงๆ อู้ มาถึงคอกอบต.เชิดครับยังอยู่นะครับชุดนี้ยังอยู่ ราคาร้องเท่าไหร่พี่
47,500
ตัวละ 47,500 ครับใหญ่ๆเลยครับ โอ้ไม่45อายุดีแน่นอนไล่เลยครับพี่ ยังอยู่นะครับชุดนี้11ตัวครับ
เอาไปเลี้ยงแล้วมีกำไรดี นี่แหละ
<laughs> นี่ครับราคาร้องอยู่ครับท่านใดที่จะหาวัวเข้าขุนนะครับชุดนี้ติด
ผมสร้างดี
600 700แน่ แยกได้ไหมครับคัดได้ไหม
ชุดนี้จะยกดีกว่านะ
<laughs> อ๋อต่อจะขายยกครับนี่ แต่ก็เสมอกันดีครับอายุไม่ต้องกลัวไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องอายุเรื่องสี ดีจัด11ตัว 47,500 ราคาร้องอยู่นะครับ อ๋อ สวยจริงครับแล้วข้างหลังแล้วพี่ขายยัง
กำลังขายแล้ว 40,500
ไปดูครับ
ไปให้บังคัด เรื่องแล้วเนี่ยเนาะ นี่ลำดีกว่าแก่ดีกว่า
โอ้แบบนี้ขุนไม่นาน แบบนี้ขุนไม่นานครับ 40,000 กับ 500ขายแล้วนะครับ ไปนครปฐมครับชุดนี้10ตัวครับ
ตัว
40,000 กับ 500 บาทคูณ10ครับ สวยๆครับพี่น้อง ขุนไม่นานแบบนี้ต้อง3 เดือนครึ่งครับพ่อข้อนจะติดเนื้อแล้วครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับของอบต.เชิดยังอีก11นะ
11 ตัว
ครับผม